สวัสดีครับ ช่องบีกัน Channel ครับวันนี้ผมจะพาไปดูบ้านบ้านยักษ์นะบ้านยักษ์
เออเป็นแบบบ้านที่เขาทำเป็นบ้านยักษ์มีอะไรบ้างเออ
บ้านขนม
ทางนั้นทางนั้น ทางนั้นใช่ไหม
บ้านยักษ์ค่ะ ยักษ์หายใจจริงได้
อ๋อโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันน่ารักขนาดไหนใช่ไหมคะ
ยักษ์ ไป
อ่ะไปเลย
บีกัน Channel เพื่อนๆ อย่าลืม กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ
เอารถไฟใคร
อันนี้เป็นอะไรอะรองเท้าเหรอเป็นบ้านรองเท้าใช่ไหมคะ อันนี้เออ
มันเป็นรองเท้าของยักษ์
อ๋อ เป็นรองเท้าของยักษ์
ที่มีรูปร่างเหมือนรถ
อ๋ออันนี้ก็เป็นบ้านบ้านน่ารักมาก
มีใครเข้าบ้านคนแพ้ได้มั่ง
ไปไปไปโอ้ยอันนี้เป็นเหมือนบ้านขนมปังป่ะ
ประมาณ
นี่เข้าประตูบ้านมาแล้ว ของน่ารักมาก
เป็นเตียงอะไรเล็กมาก
โอ้พิการนอนเลยเหรอ
อุ้ยนี่เตียงเหรอคะ
เอาเป็นบ้านเป็นบ้านขนมปัง เป็นบ้านขนมปัง
เป็นเตียงอันนี้เป็นนะไอ้ครบที่ค่ะกินเสร็จแล้วก็กินน้ำต่อ
เออ
อะไร
อ๋อมีในครัว
อันนั้นยังไม่
ว่าหน้า
โอ้ไม่ธรรมชาติแล้วตอนนี้มันแบบ
ไม่เจอกันค่ะ
มี เศษขยะอยู่
อืม
ไม่ธรรมชาติ
บอกเมื่อกี้คนพูดได้
อ๋อ อันนี้เป็นในครัว
เป็นแค่ไม้เฉยๆความจริงเรา
อ๋อ เป็นในครัว เป็นในครัว
ดูไอศครีม
ไม่ต้องทำอาหารก็ได้เรากินอันนี้ก็ได้
อ่าอ่าอ่านี่นี่นี่ไงอันนี้มีโต๊ะ
อาเชิญทุกคนไปนั่ง
โต๊ะ
ทุกคนทุกคนไปนั่งทานอาหารค่ะนั่งทานอาหารก่อน
นี่ไง
อาเชิญน้ำชาค่ะเชิญมาทานน้ำชา
อ่าอันนี้ทานเค้ก
อ้ำ
แล้วก็มีโต๊ะน้ำชา
นั่งทานน้ำชาใหญ่นั่งเลย นั่งนั่งโต๊ะน้ำชาเลยค่ะ
โอ้มันขยับอะไรไม่ได้สักอย่าง
ใช่เขาติดเอาไว้ลูก
มีการก็พูดด้วยสิมีโต๊ะน้ำชา
โอ้เตียงอ่ะพี่พันไม้กับพันวา
แค่แค่หมอนแข็งไว้นิดหน่อย
นี่นอนแข็งไปนิดหน่อย
มอน อันนี้เราหัวโปก็
โอ้โหนอน นอนสบายเลย อันนี้เป็นจาก
สบายแบบ
เป็นจากเย็บผ้า
อันนี้มัน ไม่อยากไปรอดเลยนะ
ทอผ้าไม่ใช่จะเล็ก
ยังเออ
ทอผ้าได้ยาว
มีการคิดว่าเราเราไม่ควรนอนเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวเราจะเหนียวเพราะเพราะมันเป็นช็อกโกแลตมันโดนแดด
อันนี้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 ไง อันนี้ป่ะ อันนี้บ้านคนแคะ
ปันวามานี้ก่อนยังไม่ไป ไปทางนี้ก่อนลูกยังไม่ครบเลย
อ๋ออันนี้เขาปิดไว้
เข้าได้ไหม
ส้ม
บ้านคนแคะก็น่ารักเชียวอ๋อตอนนี้เขาล็อกไว้
บ้านชีส บ้านเต็มไปด้วยชีสกระเทียมก็มีแครอทก็มี
นี่บ้านผลไม้เนี่ยเอาพันวายืนพูดถึงผลไม้สิ
สับปะรดก็มีใครอยู่ไหม
มีไหมมีใครอยู่ไหม โอ้โหอันนี้ไม่ใช่บ้านคนแคะแล้วไหม อันนี้มันบ้านยักษ์แล้วไหม
ใช่ เป็นเป็นเมืองยักษ์ เมืองแกะค่ายยักษ์
เออ
ถ้าบ้านคนแค่ต้องอยู่ในคอนวายา
อันวาหันหน้ามาหน่อยเอาพี่ไปการนะ
เจอมา
สไลด์มะละกออิ๊ว
เอามานะต้องใส่รองเท้า
อ่าอ่าอ่า
ได้นะค่ะร้อนไปนิดหน่อยสไลเดอร์ อันนี้เราไม่กินนะสไลเดอร์นะ
มีการสไลด์ลงมาเลยลูก
แต่ว่าสไลด์ได้นะสนุกดีแต่ว่าร้อนไปหน่อย พี่แม่มีพิซซ่า พี่พิการมีพิซซ่าไอ้พันว่าไปบ้านกับตาไม่กับพริบเลย
โอเค สนุกกันไหมสนุกกันไหม
เย่กันด้วยต่อไปไอ้เพื่อนเพื่อนมีการชวนเพื่อนไปด่านต่อไปไปเป็นบ้านอะไร
สนุกมาก เดี๋ยวไปเจอคลิปหน้าไป
เป็นไงคะ บ้านอะไร บ้านยักษ์
บ้านยักษ์บ้านขนมปังบ้านผลไม้
บ้านผลไม้ บ้านรองเท้า
น่ารักไหม เอ่อบ้านชีส
บ้านรองเท้า
เออน่ารักไหมน่ารักไหมทุกคน
ไม่มีบ้านรองเท้า
สนุกไหมมันมาสนุกไหมลูก
สนุกค่ะ
โอเค ไปไปแล้วค่ะ
ไป
บ๊ายบาย